สวัสดีค่ะ จินตนาขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนค่ะ คุณผู้ชม ที่กำลังชมช่องจินตนา Channel อยู่ค่ะในขณะนี้ มื้อนี้มีลาวสตาร์มาฝากพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ลาวสตาร์พ่อเสริฐเหมือนเดิมค่ะ มีเจ้าเดียวค่ะ ของแท้เลยค่ะ คุณผู้ชม มื้อวันที่ 19 ก็เข้าค่ะ 18 ก็เข้าค่ะ ลาวสตาร์บ่พลาดค่ะ ช่วงนี้เนาะค่ะ เข้าทุกมื้อเลยค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็ฮานอยก็แตกพัวๆค่ะ คุณผู้ชมค่ะ จนเป็นตาม่วนเนาะค่ะ สนุกสนานเลยค่ะ เพราะว่าเลขเข้าเฮ็ดให้เฮามีความสุข เฮ็ดให้เฮาผู้ติดตามเบิ่งนี่มีความคิดว่ามันน่าเล่นเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ แต่ว่าจินตนาก็ไม่ได้นำให้งมงายหรือว่าอิหยังมากมายเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ ให้ดูด้วยใจชอบ ให้เล่นให้ม่วนให้เพลินค่ะ คุณผู้ชม การลงทุนคือความเสี่ยง ใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะว่าสิ่งที่เสนอให้ก็คือเป็นแนวทางค่ะ คุณผู้ชม เป็นแนวทางดีกว่าพี่น้องไปคิดเอาเองเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ ก็เลยเอาของพ่อเสริฐมาฝากพี่ฝากน้อง โดยที่พ่อให้มาฟรีค่ะ คุณผู้ชม เป็นแนวทางลาวสตาร์ค่ะ ลาวสตาร์ของเพื่อนบ้านเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ สำหรับผู้ติดตามพ่อเสริฐอยู่เป็นประจำ ก็จะรู้ว่าแนวทางทิศทางของพ่อเสริฐเป็นจั่งใดเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ ตัวเลขดูแล้วดูให้เพลิน อย่าเครียดค่ะ อย่าไปมองตรงนั้นตรงนี้ค่ะ คุณผู้ชม ให้ฟังจินตนาแนะนำนิดนึงค่ะว่าให้ม่วนเนาะค่ะ ใจเฮามัก เฮาชอบ เฮาเข้ามาเบิ่งตัวเลขค่ะ คุณผู้ชม ตัวไหนเราไม่ชอบเราก็แค่ผ่าน เราต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ เพราะว่าถ้าเพิ่นเฮ็ดมาให้เฮาถืก เฮาก็ยังแบบ โอ้ เลขเข้าอีหลีตัวนี้เนาะค่ะ เฮาก็ยังได้คิดอยู่ ก็แปลว่าคนเราก็ยังคิดได้อยู่ค่ะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าไม่สบอารมณ์ในตอนที่เราดูเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ ก็เลยว่า โอ๊ย บ่มักมันนั่นนี่นั่นเนาะค่ะ คือไม่ชอบก็คือผ่านนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าพ่อเฮ็ดให้มาเป็นแนวทางค่ะ บ่ได้ให้แบบงมงายเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ ค่ะ เข้าใจตรงกันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าจินตนากะเข้าใจอยู่ค่ะ คุณผู้ชม เข้าใจผู้สิ่งที่เฮามัก สิ่งที่เฮาเห็นนำกันเนาะค่ะ วิเคราะห์ด้วยกันค่ะ คุณผู้ชม ถ้าว่ามันเยอะค่ะ ให้วิเคราะห์นำกัน ดูด้วยกัน ช่วยกันปรึกษากันว่า เอ๊ะ ตรงนี้มันจะมาไหม ตัวนี้มันจะใช่ไหม จั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ถ้ามันบ่แม่น บ่คือดอก ก็แค่เฮาผ่านไปเนาะค่ะ แต่บังเอิญว่าถ้าเกิดว่ามันเข้า เฮาก็จะเสียดาย โอ้ เฮาเบิ่งมื้อวานนี้ มันเข้าอีหลีว่ะ ซี้นะคะ จริงๆ แล้วไม่มีใครรู้ค่ะว่ามันจะเข้าตัวไหน มันจะหลุดตัวไหนเนาะค่ะ เพิ่นก็ให้มาเป็นแนวทางคือเว้านะคะ จั่งใดก็เป็นแนวทางเหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชม ไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ ให้ดูเพื่อความเพลิดเพลินในยามเราว่าง หรือว่าเวลาเรามีความหวัง ถ้าเราหวังมากมันก็จะผิดหวังค่ะคุณผู้ชม แต่ถ้าเราหวังแบบน้อยๆ ว่า อ่ะ เป็นแค่น้ำจิ้ม วันนี้ได้ค่ากับข้าว ข้าวมันไก่สักจานอะไรอย่างเงี้ย ข้าวสักจานหนึ่ง หรือว่าเป็นค่าน้ำปลาแล้วอะไรไข่ไปสักสี่ใบห้าใบก็ว่ากันไปค่ะคุณผู้ชมเนาะ อย่างนั้นได้ทุกวัน เราก็ไม่ต้องควักทุนเราซื้อของใช่ไหมคะ เราก็จะสบายใจค่ะคุณผู้ชม ทุกอย่างบ่ให้มีความโลภค่ะคุณผู้ชม ให้มีสติในการเล่นนะคะคุณผู้ชมเนาะ จะได้ไม่ต้องเสียทุน แล้วก็กำไรก็ยังไม่ได้อีก ทุนก็หายไปเนาะค่ะ เอาไว้ต่อทุนในมื้อหน้า เพราะว่าภารกิจของแต่ละคนก็ยังหลายๆ เนาะค่ะเนาะ อันนี้บ่แม่นจินตนาสอนเด้อค่ะคุณผู้ชม ที่เว้ามานี่คือมันเพลินไปกับสิ่งที่เฮาคิดความเป็นจริง เหมือนจินตนาเคยเจอค่ะ มันเป็นจริงแบบนั้น ก็เลยไม่อยากให้คุณผู้ชมผิดหวังค่ะ อยากให้ถูกทุกคน อยากให้สมหวังทุกคนค่ะ จินตนาก็ได้ตัวเลขจากพ่อเสริฐมาฟรีๆ เอามาให้คุณผู้ชมได้ดู พ่อเสริฐก็ทำให้มาฟรีๆ เพื่อที่จะให้พ่อแม่พี่น้องสมหวัง แต่ไม่รู้จะสมหวังไหม ก็คือพ่อก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ว่ามันจะออกตัวไหนค่ะ เราก็ดูไปด้วยกันเนาะคุณผู้ชมเนาะ คงไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าตัวเลขแนวทาง ถ้ารู้ก็คงแบบไม่บอกใครหรอกมั้งเนาะ <laughs> ถ้ารู้ค่ะ คง อ่ะ เอาก่อนเต็มๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวให้คนโทรมาถามเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คงไม่คิดอยากแบ่งปัน แต่อันนี้ให้มาแล้วเข้าทุกวัน ก็อยากแบ่งปันค่ะคุณผู้ชม คือถูกก็อยากให้ถูกด้วยกันค่ะ ให้มีเงินมีทองใช้กันเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ คงสิบ่ว่ากันค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวสตาร์ของพ่อเสริฐอีกค่ะ มื้อนี้ว่าจะเข้าบ่ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ลาวสตาร์พ่อเสริฐค่ะ ของวันที่ 20 มีนาคม 2567 ค่ะ คุณผู้ชม พ่อให้เด่น 4 รอง 3 กัน 0 ค่ะ เด่น 4 รอง 3 กัน 0 รูดที่ 4 และ 8 ค่ะ คุณผู้ชม หลักหน่วยมี 4 5 8 6 ค่ะ หน่วยมี 4 5 8 และ 6 ค่ะ หลักวิน 2 0 3 ค่ะ วินด้วย 2 0 3 จับคู่ใส่กันเด้อค่ะคุณผู้ชม 2 จะเอาไปใส่กับ 4 กับ 5 กับ 8 กับ 6 ก็ได้ค่ะคุณผู้ชม 0 จะใส่กับ 4 กับ 2 กับ 5 กับ 8 กับ 6 จั่งซี้ก็ได้เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ อันนี้คือวิธีค่ะ แล้วตัวรูดกะรูดที่ 4 และ 8 รูด 4 กับ 4 นำหน้าค่ะคุณผู้ชม ถ้า 4 นำหน้าแสดงว่าพ่อ เท่าที่จินตนามองเนาะค่ะเนาะ จะเห็นอยู่เป็นประจำก็คือ ถ้าเพิ่นเอาตัวใดนำหน้ามักจะมาตัวนั้นนะคะ คือตัวรูดค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ตัวเด่นกับตัวรูดนะคะ บางครั้งมันตรงกัน มันก็อาจจะมาสามตัวได้นะคะ คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ แล้วก็สองตัวบน 44 54 64 28 88 98 58 18 08 และ 42 ค่ะคุณผู้ชม ส่วนตัวล่างค่ะ 03 04 05 34 68 26 94 56 09 89 ค่ะคุณผู้ชม สามตัวให้ 304 404 405 805 044 และ 088 ค่ะ ขีดเส้นใต้ให้คือตัวที่พ่อเน้นนะคะคุณผู้ชม แต่ก็บางครั้งก็ไม่เข้าตัวเน้นค่ะ ให้คุณผู้ชมเบิ่งเอาค่ะคุณผู้ชม พ่อให้มาแล้ว ให้แล้วก็เบิ่งเอาเองเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ค่ะ ก็คือเห็นแล้วชอบจั่งจัดเด้อค่ะคุณผู้ชม บ่ชอบกะผ่านเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขเป็นแนวทางค่ะ แนวทางลาวสตาร์ กดติดตามช่องจินตนา Channel ไว้เด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะ จะได้เห็นตัวเลขแนวทางของพ่อเสริฐ ลาวสตาร์ ลาวพัฒนาและฮานอย รัฐบาลไทยและออมสินค่ะคุณผู้ชม มีทุกแนวทางที่พ่อเสริฐให้มาค่ะ ค่ะ มีเข้ามีหลุดบ้างเนาะค่ะคุณผู้ชม ไม่ใช่ปรมาจารย์พอที่จะวิเศษวิโสให้เราถูกจังซี้เนาะค่ะ ค่ะ กะเบิ่งนำกันเอาค่ะคุณผู้ชม ถ้ามักถ้าชอบกะจั่งค่อยจัดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหน จินตนาจะย้ำทุกคลิปค่ะ คำนี้พูดจนติดปากเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ แล้วก็สุดท้ายก็ขอให้คุณผู้ชมที่ชมช่องจินตนา Channel ทุกคลิปทุกวัน หรือเพิ่งเข้ามาดูเข้ามาชม เพิ่งเข้ามาครั้งแรก เพิ่งติดตาม ก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่าน จงปังๆ ทุกเรื่องนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ขอให้ตัวเลขเข้า ให้คุณผู้ชมที่ลงทุนลงไป ขอให้แม่นๆ ขอให้เข้าเนาะค่ะคุณผู้ชม ให้มีตังค์ ให้หมานค่ะคุณผู้ชม ให้หมานๆ ให้แบบมีเงินมีทองเนาะค่ะ เข้ากระเป๋าตั้งแต่เช้าฮอดค่ำทุกๆ มื้อเด้อค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ขอให้สุขภาพดี ไม่ลำบาก ไม่ยากจน ไม่ทุกข์ใจ สิ่งที่อยากให้คุณผู้ชมมีที่สุดก็คือสุขภาพกาย และก็สุขภาพใจที่ดีค่ะ เดี๋ยวจะได้มีความสุขนะคะ มีความสุขไปนำกันค่ะคุณผู้ชม ไม่ทิ้งกันนะคะ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ